Hello everybody สำบายดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ Mandy ขออนุญาตไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดมานานแล้ว เป็นปีแล้วค่ะและเป็นปีแล้วนะคะที่ไม่ได้ไลฟ์สด ตอนนี้อ่าก็ทำคลิปทำกับข้าวอยู่นะคะทำคลิปทำกับข้าวช่อง Mandy yuen จ้า ก็เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะอ่าทำ YouTube มาเข้าปีที่สี่สี่ปีกว่าแล้วนะคะ ประมาณสี่ปีกว่าแล้วนะคะ ก็ <coughs> เรื่อยๆอ่ายอดวิวก็ไม่ค่อยมีนะคะ ยอดวิวก็ไม่ค่อยมีแล้วก็อ่ารายได้ก็ไม่ค่อยได้นะคะ รายได้ไม่ค่อยได้ทำมาสี่ปีกว่าแล้วนะคะ ก็พยายามกันต่อไปจ้า พยายามกันต่อไปนะคะ สู้ๆกันต่อไปจ้า ไม่มียอดวิวอ่าคนดูก็ไม่ค่อยมีนะคะ คนดูไม่ค่อยมีเลยจ้ะ มีผู้ติดตามอยู่อ่าประมาณเก้าพันกว่าคนนะคะเก้าประมาณเก้าพันกว่าคน แต่ว่าคนดูคลิปนี้น้อยมาก เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้การมาทำ YouTube เนี่ย ยากมาก ยากและลำบากมาก ก่อนหน้านั้นที่จะสามารถสร้างรายได้ได้ก็นานพอสมควรนะคะ ประมาณสามปี ประมาณสามปี ประมาณสามปีนี่แหละ ถึงสามารถเปิดการสร้างรายได้จาก YouTube นะ ก็เปิดสร้างรายได้มาปีกว่าๆก็ไม่มีรายได้น้อยมาก รายได้น้อยมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีไม่ค่อยมียอดวิวเท่าไหร่ คลิปทำกับข้าว คลิปทำกับข้าวก็จะเป็นคลิปบ้านๆนะคะ ก็จะเป็นคลิปบ้านๆแล้วก็จะเป็นกับข้าวอาหารธรรมดาอาหารอาหารหลากหลายแนว อืมทำหลายอย่างมากกับข้าวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาหารฝรั่งมั่งอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีอาหารไทยอาหารอีสานอาหารจีนนะคะ ก็จะมีอยู่ในช่องนี่แหละ ก็ไปหาดูได้เป็นอาหารที่ธรรมดากับข้าวธรรมดาบ้านๆนี่แหละทำกินทั่วไปนี่แหละ <laughs> แต่ก็อยากอยากอยากจะมาทำ YouTube เพราะว่าลูกสาวบอกแม่ชอบทำขนมชอบทำอาหาร บอกให้ไปอ่าทำ YouTube อ่าทำ YouTube จะได้ไม่เบื่อ จะได้ไม่เบื่อเราก็เลยมาทำ YouTube ทำคลิปทำกับข้าว ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นคลิปกินก่อนคลิปเล่นๆอะไรเนี้ย คลิปเปิดตัวน่ะ ก็จะเป็นคลิปกินคลิป พูดคุยตามภาษาเรื่อยเปื่อยแล้วมาพักหลังนี่ก็คิดว่ามาทำกับข้าวดีกว่า เพราะว่าเราวันหนึ่งเราทำกับข้าว วันละสามสี่มื้อน่ะ ต่อวันน่ะ เราทำกับข้าวเยอะอืมทำกับข้าวเยอะมาก เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย จะทำทำกินเองส่วนส่วนมากจะไม่ค่อยไปร้านอาหารเท่าไหร่ นานนานนานมากถึงจะได้ไปร้านอาหาร ก็เลยทำกับข้าวก็เลยนึกว่า เออ มาทำคลิปทำกับข้าวดีกว่านะ เพราะว่ายังไงเราก็ทำกับข้าวอยู่หลายมื้ออยู่นะ ก็เลยทำคลิปทำกับข้าว บ้านๆธรรมดาจ้ะบ้านๆธรรมดานะคะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องการทำคลิปเรื่องรายได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอยากจะมาพูดคุยถึงประสบการณ์ให้ฟังอ่ะนะ เผื่อมีบางคนเขาก็ทำอยู่มีเพื่อนๆอ่า ทำอยู่ก็สู้กันต่อไปนะคะกว่าจะผ่าน กว่าจะผ่านเดี๋ยวนี้ก็คิดว่าง่ายง่ายง่ายขึ้นกว่าเก่าแล้วแต่ก่อนต้องมีคนติดตามเท่าไหร่ต้องมีอ่านาทีสี่พันนานาทีนะสี่พันชั่วโมงสี่พันชั่วโมงก็นานพอสมควรสามปีน่ะทำมาสามปีกว่าๆน่ะอืมแล้วตอนนี้สามารถทำรายได้ได้แล้วก็ยังไม่ได้เท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าคิดว่าถ้าถ้าคิดว่าเรา ทำกับข้าวถ้าคิดว่าเป็นเงินน่ะนะ ในการทำกับข้าวเนี่ยขาดทุน <laughs> ขาดทุนไม่ได้กำไรขาดทุนนะถ้าเกิดว่าเราคิดถึงเรื่องเงินน่ะมันก็จะขาดทุนมันไม่ได้กำไร เพราะว่าเดือนหนึ่งได้ไม่ได้ได้แค่ประมาณสักร้อยเหรียญเองได้แค่ร้อยเหรียญประมาณเนี้ยอืมแล้วก็ค่ากับข้าวของเราก็แพงนะเพราะว่าเราอยู่ฮ่องกงอ่ะค่ากับข้าวเราต่อมื้อต่อวันเนี่ยค่ากับข้าวก็แพงค่าข้าวก็ล่อเป็นพันแล้วอ่าเราทำอย่างหนึ่งอ่ะอ่าผัดผักอย่างเงี้ยมันก็หลายร้อยแล้วต่อจานหนึ่งอ่ะแล้วกับข้าวมันก็แพงอ่ะนะซื้อปลาซื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยมันก็แพงอ่ะเออ มันก็เยอะอ่ะค่ากับข้าวต่อเดือนเนี่ยหลายหมื่นนะ นะหลายหลายหมื่นแต่ว่าไอการทำคลิปเนี่ยรายได้แค่ร้อยเหรียญเออแค่ร้อยเหรียญเองประมาณเนี้ยร้อยเหรียญกว่าๆอะไรประมาณนี้น่ะอืมถ้าคิดว่าได้กำไรหรือเปล่ามันไม่ได้กำไร <laughs> มันไม่ได้กำไรแต่ว่าเราก็ยังทำต่อไปนะเราก็ยังสู้ต่อไปอะทำต่อไปยังไงคือยังไงเราทำกับข้าวเราก็ต้องกินเออเราทำกินน่ะเออเราก็เลยไม่คิดอะไรมากมายเราก็เลยไม่ซีเรียสอะไรเท่าไหร่นะ พูดถึงในการทำคลิปอะทำแบบไม่ต้องเสียเงินน่ะจะดีมาก <laughs> แต่ว่าในการคนอื่นเขาทำคลิปเขาก็เสียเงินอยู่แล้วนะเขาก็ต้องลงทุนน่ะใช่ไหมล่ะอย่างคลิปอ่าการท่องเที่ยวการแนะนำร้านอาหารอะไรแบบเนี้ยคนอื่นเขาทำกันเขาก็เสียอืม อ่าอย่างแนะนำร้านอาหารเขาไปกินเขาก็ต้องเสียตังค์ใช่ไหมล่ะอย่างคลิปท่องเที่ยวเขาก็ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินไหนจะค่าโรงแรมไหนจะค่าอาหารค่าการท่องเที่ยวอ่าไปท่องเที่ยวแนะนำสถานท่องเที่ยวต่างๆใช่ไหมล่ะก็ต้องเสียเงินน่ะเออ ไม่ใช่ถูกๆนะเออขนาดเราทำกับข้าวทำกับข้าวอย่างเงี้ยเราก็ต้องเสียเยอะอยู่แล้วอ่ะเออเราคลิปคนคนอื่นเขาทำอ่ะ เขาไปเอ่อท่องเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ยแนะนำร้านอาหารไปเที่ยวสถานที่ต่างๆอย่างเงี้ยอืมก็เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อ่ะคิดดูอ่ะเออแล้วคุ้มหรือเปล่าอ่ะคุ้มหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีคนดูเยอะเนี่ยคนดูเยอะๆเลยอ่ะนะมันก็คุ้มอยู่นะพูดถึงอ่ะนะ ถ้าเกิดว่าคนดูน้อยเนี่ยก็จะไม่คุ้มถ้ามาคิดเงินน่ะนะมันก็จะขาดทุนเออขาดทุนอย่างเจ๊เนี่ยเจ๊มาทำเจ๊ก็ยังขาดทุนเลย <laughs> ทางที่ดีอะทำคลิปเอาแบบง่ายๆนะ ทำคลิปอะเอาแบบไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายอะเอากำไรคิดว่ากำไร มันก็ทำยากนะพูดถึงนะมันทำยากมันไม่ได้ทำง่ายๆอืม คลิปอะไรก็แล้วแต่จะทำยังไงก็แล้วแต่มันต้องลงทุนทุกอย่างนะพูดถึงอะนะ <laughs> ทำยากจ้าทำยากทำไม่ง่ายเลยนะคะเดี๋ยวยิ่งสมัยนี้สมัยแต่ก่อนยังว่าง่ายง่ายกว่านี้สมัยนี้ยิ่งยากสมัยก่อนนั้นแค่ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะพันคนหรือห้าร้อยคนหรือเท่าไหร่หรือว่าไม่มีนะ เพราะว่าไม่ไม่ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่เออเราสนใจแต่ว่าเราผ่านการสร้างรายได้เราก็โอเคแล้วเพราะว่าอย่างอื่นเนี่ย เจ๊เจ๊ทำเจ๊ทำช่องของเจ๊นะเจ๊ไม่ค่อยรู้อะไรมากมายหรอกในการทำคลิปนะเพราะว่าคนที่บ้านช่วย เป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เอ่อรู้จักในเรื่องการ อ่าโซเชียลเรื่องของโซเชียลไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ไม่ค่อยเป็นเออเรื่องโทรศัพท์เนี่ยอย่างโทรศัพท์เนี่ยขนาดออกข้างนอกนอกบ้านยังไม่ติดโทรศัพท์เลยอ่ะคิดดูอ่ะ จะจะดูโทรศัพท์ไอตอนตอนที่ว่า มาดูอ่า ช่องของเพื่อนๆที่ เขาไปทำคลิปด้วยกันเนี่ยน่ะยูทูบเบอร์ด้วยกันนี่แหละเออก็ไปดูคลิปเขาไม่ว่าจะเป็นการแนะนำอาหารไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นอย่างอื่นนะเราก็ไปศึกษาไปดูคลิปคนอื่นเขาอะนะ บางทีเราทำกับข้าวเราก็ไปดูคนอื่นบ้างไม่ใช่ไม่ดูดูแล้วเราเอามาคิดเอามาคิดพิจารณาว่ากับข้าวเราจะทำยังไงเราต้องใช้สมองคิดอ่ะเพราะว่าเป็นคนที่ ไม่ค่อยกินกับข้าวซ้ำเท่าไหร่เป็นคนที่ชอบ คิดกับข้าวเรื่อยๆเรื่อยๆ คือเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะกับข้าวนะเราคิดมาคิดมาเออจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ผสมไอ้นั่นไอ้นี่เออมันจะออกมาแบบไหนนะบางทีนะบางทีเราเราทำกับข้าวนะบางที บางทีเราเรานึกออกเรานึกเรานึกว่าเราจะใส่ไอ้นู่นไอ้นี่ไปแล้วมันออกมามันจะเป็นรสชาติแบบไหนบางทีก็ลองนะลองผิดลองถูกนะบางทีอะนะบางทีเราก็ลองลองแล้วมันออกมามันมันไม่อร่อยมันไม่อร่อยเราก็ไม่ลงคลิป มันไม่อร่อยเราก็เททิ้งไปแล้วก็เอาใหม่มาคิดใหม่ เออก็ยากอยู่เหมือนกันนะเรื่องทำกับข้าวนี่น่ะอืมไม่ใช่ง่ายๆนะ <laughs> ไอ้ไอ้ที่ง่ายเราก็ทำไอ้ไอ้ที่ยากไอ้ที่ยากๆเราอยากมีเมนูใหม่ๆเนี่ยเมนูที่ใหม่ๆที่คนอื่นเขายังไม่ทำอ่ะเรามาคิดเอาเองเรามาคิดมามีไอเดียของเราเองเรามาคิดมาประดิษฐ์ประดอยเองอ่ะอย่างนั้นอ่ะอือมันยากอืมเราต้องลองผิดลองถูกอยู่นั่นแหละอืมกว่าจะได้กว่าจะอร่อยน่ะ เอาถ้าเกิดว่าลงคลิปอร่อยแล้วโอเคแล้วอย่างนี้เราก็จะลงคลิปถ้าเกิดเราทำทำอ่าเราถ่ายแล้วอ่ะมันอร่อยมันใช้ได้เราก็จะลงคลิปถ้าเกิดมันไม่อร่อยเราก็ไม่ลงก็จะไม่ให้ดูก็จะไม่เห็นน่ะนะพูดถึงอ่ะนะ เจ๊ก็ทำคลิปอย่างนี้แหละเจ๊อ่ะ อืม อ่า เพราะว่านานแล้วไม่ได้ไลฟ์สด อ่า คนที่ดูใหม่ๆก็จะไม่รู้นะว่าเจ๊เป็นใคร เจ๊อยู่ฮ่องกงจ้า ชื่อแมนดี้นะคะ แซ่หยุน Mandy yuen นะคะ แซ่หยุนเนี่ยจะเป็นแซ่ คนไทยเขาเรียกแซ่ แต่คนฮ่องกงเนี่ยเขาเรียกนามสกุล อ่า นามสกุลหยุน ชื่อ ชื่อภาษาอังกฤษชื่อแมนดี้ ชื่อแมนดี้เขาเรียกแมนดี้แล้วกันนะคะ อ่า ชื่อภาษาอีสานก็มีเด้อ ภาษาอีสานค่อยก็ค่อยชื่อกบน้อย ภาษาอีสานนะ เอิ้นว่ากบน้อย เจ๊กบน้อย หรือพี่กบน้อย สมัยแต่ก่อนคลิปทำใหม่ๆก็ชื่อเจ๊กบน้อยนี่แหละ พี่กบน้อยอ่ะ อืม ทีนี้มาเปลี่ยนใหม่ เอาเป็นชื่อของตัวเอง เอาเป็นชื่อเล่นของตัวเองละกัน ก็เลยชื่อแมนดี้ เออ ชื่อแมนดี้จ้ะ ภาษาอังกฤษนะคะ ก็พยายามทำต่อไปจ้า ก็ยังสนุกอยู่นะ ยังไม่เบื่อ ยังไม่เบื่อเลยจ้า ยังไม่เบื่อนะคะ เพราะทำมาสี่ปีกว่าแล้ว สี่ปีกว่าแล้วนะคะ ที่ทำ ที่ทำ อ่า ยูทูบ มาสี่ปีกว่าแล้ว อืม ไม่ได้อะไรหรอกจ้ะ ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ จะพูดถึงกำไรก็ไม่มีนะคะ ไม่มีกำไร ยังขาดทุนนะคะ <laughs> แต่ก็ยังทำไปเรื่อยๆจ้ะ เพราะความสนุกนะคะ เพราะความชอบอืม เราชอบในด้านนี้ เราชอบทำกับข้าว เราก็เลยมีใจที่แบบว่าอยากจะทำต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่ามันอาจจะมีวันใดวันหนึ่งที่เราขี้เกียจขึ้นมา ช่วงนี้เป็น เป็นช่วงที่ว่า ว่าง เอาว่าง เพราะเราไม่ได้ทำงานนอกบ้าน เราอยู่แต่บ้านเป็นแม่บ้าน ลูกเต้าก็ทำงานทำการไปหมดแล้ว อืม ทีนี้เราก็มีเวลาว่าง เราก็เลยมาทำคลิป เออ ถ้าอีกหน่อยนะ อีกหน่อยถ้า ถ้ามีหลานนะ ถ้าลูกสาวแต่งงานไปนะ ก็จะอาจจะไม่ได้ทำคลิปก็ได้นะ เพราะว่าต้องอยู่บ้านเลี้ยงหลานจ้ะ อืม ตอนนี้ลูกสาวยังไม่แต่งงานนะคะ ลูกสาวอายุเยอะแล้วจ้ะ <laughs> ลูกสาวอายุเยอะแล้วนะ <laughs> ถ้าพูดถึงก็ ก็ ก็ ก็วัยแก่แล้วนะ ก็แก่แล้ว <laughs> ยังไม่แต่งงานก็เลยยังไม่มีหลานจ้า ถ้าเกิดว่าลูกสาวแต่งงาน เขามีลูก เราก็ต้องเลี้ยงหลานน่ะ ก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปอีกแล้ว อืม เพราะว่าจะไม่ว่างแล้วล่ะ ทีเนี้ย ตอนนี้เราว่างอยู่ เรามีแบบ เรามีแรงทำ เราก็ทำต่อไปจ้ะ ถือว่าทำแล้วมัน มัน มันไม่เครียด เออ เราทำแล้วมันไม่เครียด เพราะว่าเราชอบ อืม เราชอบ ทีนี้ทำแล้วมัน มันไม่เครียด มันทำให้เราไม่เบื่อไม่เซ็ง เออ มันมีอะไรให้เราทำอ่ะ มันมีอะไรต้อง มันหัวสมองมันใช้งานอ่ะ มันต้องคิด คิด คิด ว่าคิดอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย คิดอยู่ทุกวันว่าจะทำเอ๊ะพรุ่งนี้จะทำกับข้าวอะไรดีนะ พรุ่งนี้จะทำยังไงจะปรุงยังไงนะจะใส่เครื่องอะไรดีนะอะไรเนี่ยต้องมาคิดนะ ไม่ใช่ว่าทำง่ายๆนะจะบอกให้นะ <laughs> ต้องมาคิดต้องมาประดิษฐ์ประดอยอีกนะต้องมานึกต้องมาอะไรอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างจะใส่เครื่องปรุงยังไงนะจะทำออกมาแล้วมันจะเป็นรสชาติแบบไหนนะอะไรแบบนี้นะเออมันไม่ง่ายหรอกนะจะบอกให้นะในการทำคลิปเนี่ยอืม ถ้าดูถ้าชอบคลิปอะนะ ถ้าชอบคลิปเจ๊แล้วเข้าไปดูได้ที่ช่องอะนะ อ่า ถ้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจจ้าในการทำคลิปต่อไปนะคะ อืมคนดูเนี่ยได้กำไรคนดูได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เรียนรู้ในการทำกับข้าวไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็แล้วแต่นะอืม แต่ว่าคนทำเนี่ยไม่ได้อะไรหรอก <laughs> คนทำเหนื่อย คนดูเนี่ยดูแป๊บเดียวก็ ไม่เสียอะไรไม่เสียเวลาอะไรมากมายคนดูก็ดูแป๊บเดียวเออ ชอบก็กดไลค์ให้อ่ากดแชร์ด้วยถ้าถูกใจอ่ะนะถ้าเกิดชอบใจกันชอบกันจริงๆจังๆเนี่ยกด subscribe ให้ด้วยอะไรแบบนี้ก็จะดีมากเลยนะคะยังไงก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเอาไว้คราวหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวคราวหน้าจะมาพูดคุยใหม่จะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ไปแล้วนะคะเอาไว้คราวหน้าค่อยเจอกันใหม่จ้ะ บายบาย